เอาลันปกปกอยู่ อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube มาสู่ผู้สุขคนครับ อยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดเช่นเคย เอามื้อนี้ครับสิพามา เปลี่ยนของใหม่พี่น้อง สภาพครับ โอ้โห ทำไมท่านบานขนาดนี้ <laughs> ผานเบี้ยวครับพี่น้องนะครับสีพามาเปลี่ยนผานใหม่ นะครับนี่ นี่แหละเบี้ยวซื้อนี่แหละพี่น้องเออ นะครับเป็นใบยี่สิบหกนิ้วนี่แหละ แต่ว่าอันตัวหลังนี่บ่ทันเบี้ยวอยู่พี่น้องแปลก นะครับ นี่มาเบี้ยวตัวนี้ครับไอ้ใบนี้นะครับใบนี้ ใบนี้เบี้ยวซื้อนี่นะพี่น้องนี่ อืม ตัวนี้เหลือแน่อยู่ครับ จะได้เปลี่ยนอ่าสองใบนี้ออกแล้วพี่น้อง ซื้อผ่านไว้แล้วล่ะนะครับผม อืม ตัวนี้ก็จะย้ายไปไว้ทางหน้านะครับ เอาใบไม้เอาใบไม้มาไว้นี่นะพี่น้อง เดี๋ยวสิ จัดการในเมืองนะครับเดี๋ยว ขออนุญาต ถอดน็อตก่อนพี่น้องตัวนี้น่าจะ เบอร์เท่าใดบุนี่ เบอร์สามสิบบ่ เดี๋ยวหากุญแจก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องถอดตัวนี้ก่อนนะพี่น้องจัง ถอดได้แล้วคลายตัวนี้เนี่ยจังน้อยนะครับแล้วขันน็อตยกโค้งผานออกเหลือแต่โคกผานนะครับเอาโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวที่ใส่ขันเป็นเบอร์ยี่สิบแปดได้พี่น้อง
อ่ะครับผมบัดนี้ก็จะได้พากย์เสียงเอานะครับผมอาจจะบ่ค่อยได้ยินเสียงผมนะครับ อ่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นการคลายน็อตออกนะครับผมน็อตตัวนี้ก็เป็นเบอร์ยี่สิบแปดนะครับผม ก็ ใส่กุญแจเบอร์ยี่สิบแปดครับกระเทาะกับค้อนนะพี่น้อง ก็ก่อนที่จะขันนะครับก็ ฉีดโซแนกหรือน้ำมันหล่อลื่นนะครับ อ่าใส่นะครับผมก็ขัดขี้ดินออกดีๆนะครับผม อืม วันนี้เราก็ใส่ประแจเลื่อนนะครับถ้าประแจน้อยมันตีบ่ออกนะครับพี่น้อง เราก็บ่ฝืนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมาครับ อ่าขัน อ่าถ้วยลูกปืนนะครับผมถ้วย ปิดลูกปืนเพลาผานนี่แหละพี่น้องนะครับ คลายออกนะครับ อ่า
โครงผานชุดนี้ก็เป็นโครงของ cmt นะครับผมรุ่น C Knot นะครับ
หลังจากเปิดออกมาพี่น้องมึงสภาพครับ ขี้ดินนะครับผม
ดำปื้อ
ขี้ดินผสมกับขี้ดินทรายครับ ดำขี้หมีพี่น้องเอ้ยนะครับ หลังจากนั้นก็ นำไขควงนะครับหรือไม้หรือหยังก็ได้ดอกพี่น้อง นะครับมาเคลียร์จระบีออกดีๆนะครับผม อ่าทำการเคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้องเคลียร์หา อ่ ตัวสลักที่ตอกไว้นะครับ ไว้กันน็อตตัวนี้มันคายนะครับผม มันจะมีสลักอยู่เนาะพี่น้องนะครับ แล้วแต่โรงกลึงเพิ่นใช้มานะครับผม บ่ว่าจะเป็นน็อตหรือ อ่า เหล็กเส้นนะครับ หลังจากนั้นครับ ก็เอาน้ำมันโซล่านะครับ หรือเบนซินก็แล้วแต่พี่น้องถนัดนะครับ มาล้างทำความสะอาดออกดีๆนะครับผม อ่า จะได้เห็นสลักเนาะพี่น้อง แล้วก็ตอกออกนะครับ เกลียวตัวนี้คายออกไปทางด้านขวานะครับผม ผมนึกว่ามันคายออกปกติเนาะพี่น้อง บ่แม่นนะครับ เกลียวตัวนี้คายออกด้านขวานะครับ คันเข้าด้านซ้ายนะครับผม อืม ทำการคายไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ อันนี้สองปีถอดเที่ยหนึ่งพี่น้องเอ๋ย <laughs> นะครับผม ฉุกเฉินนะครับ บัดนี้ก็มาคายน็อตตัวหลังครับ เบอร์เดียวกันพี่น้อง เบอร์ยี่สิบแปดนะครับ คายออกมาแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องครับ ยกโครงผานออกนะพี่น้อง เอารถไปจอดนะครับผม บัดนี้ ขยับรถออกนะครับ อันนี้ก็คุณพ่อผมนะครับผม <laughs> อาจจะดูโป๊ไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านแบบชิลๆนะครับ เราก็จะบ่ใส่เสื้อ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผม หลังจากนั้นก็ถอดพวก อ่า ตลับลูกปืนนะครับ อ่า ชุดซีลกันฝุ่นต่างๆนะครับออก หลังจากนั้นก็แปรงลวดครับ ขัดนำร่องเกลียวของน็อตที่ยึดโครงผานนะครับ อ่า ขออภัยครับ น็อตที่ยึดผานไว้นะครับผม จะมีอยู่สามตัวนะครับ ตัวนี้ตอกออกคือกันกับน็อตตัวน้อยนะครับน็อตที่ยึดลูกปืนนะครับผมตอกออกฝั่งด้านขวานะครับ อ่า ค้อนตีจั่งซี้บ่ค่อยออกพี่น้องเอาน้ำมันหล่อลื่นใส่จักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เหล็กส่งครับ กระเทาะออกนะพี่น้องตีไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวนี้เป็นน็อตตัวแรกนะครับ เป็นน็อตยึดกันคายนะพี่น้องนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะครับ เพราะว่าฝนบ่ค่อยตกเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ แล้วก็งานก็เริ่มจะเบาบางแหน่นะครับผม
อันแม่นหมู่เก่านี่
ช่วงนี้ก็สงกรานต์นำครับ เทศกาลนะครับผม เออ ก็หยุดทำงานก่อนนะครับ เล่นสงกรานต์นะพี่น้อง อันนี้ก็ทำการกระเทาะออกนะครับ ไอ้เอาค้อนไล่ตีตีตีออกนะครับ อันนี้พ่อผมเลาจัดการเองเลยนะครับผม นี่ใกล้สิออกแล้วเราก็ขัดแต่งจักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราตอกนี่มันก็มีเศษสนิมเศษขี้ดินนะครับ ขูลงมาใส่เกลียวนะครับผม เดี๋ยวมันจะฝืดนะครับ เวลาขัน นี่คายออกแล้วก็หมุนง่ายง่ายเลยครับบาดนี้ อ่า อากาศร้อนร้อนครับช่วงนี้นะครับก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของด้วยนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ทำการ เอาออกครับไล่ตามระดับออกไปเลยพี่น้องนะครับส่วน อ่าโครงผานผมนี่จะมีแหวนนะครับรอง อ่าครกผานไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้มันเป็นครกอ่าไซส์เดียวกันกับผานเจ็ดนะครับแต่ว่า บ่รู้ว่าเพิ่นแปลงมาจั่งใดนี่ผมก็บ่ทราบนะครับ เพิ่นแปลงรองมาแบบว่าเวลาใส่ผานหกนี่จั่งบ่ได้ไปซื้อครกใหม่เนาะพี่น้อง มันจะมีแหวนรองนะครับผม ถ้าอยากใส่ผานเจ็ดก็ไปซื้อครกมาใส่ใหม่นะครับอีกอันหนึ่งก็ได้เลยนะพี่น้อง นะครับ อ่ะเริ่มใส่ใบใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับใบใหม่แล้วเราจะ ใส่เข้าไป อ่าหลังสุดนะครับเริ่มหลังสุดเลยเพราะว่าใบเก่ามันเริ่มหมดตั้งแต่ใบหลังนะครับผม นี่ อาจจะติดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันรูมันปิดนะครับ ตัวนี้เป็นใบตารถไถนะพี่น้องนะครับผมเป็นใบผานตารถไถขนาดยี่สิบหกนิ้วนะครับ ก็บ่รู้ว่าทางอื่นเขาขายใบเท่าใดนะครับผมแต่ว่าทางผมไปซื้อมานี่ อ่าใบนี้ใบละพันสองนะครับผม นี่แล้วเราก็เริ่มประกอบตามที่เราเคยถอดครับเราถอดจั่งใดเราก็ใส่จั่งซั้นล่ะพี่น้องนะครับ นี่ ก็จะใบใหญ่กว่าใบเก่าหลายเติบอยู่นะครับห่างกันอยู่ประมาณสามถึงแปดสี่เซนพู้นล่ะพี่น้องเอ๋ยนะครับเพราะใบเก่ามันหมดไปแหน่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ จัดเรียงไปเรื่อยๆครับนี่ใส่แหวนใส่ครกใส่แหวนใส่ครกนะครับสลับกันไป นะครับ คลิปนี้ก็จะบ่ยาวปานใดนะครับเป็นคลิปเปลี่ยนผานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับผม
เอา พี่น้อง ใส่งานคักหลาย
นี่
นะครับมื้อนี้คือจะบ่ทันได้ประกอบเลยพี่น้องนะครับจะได้ตีใส่ตะผานไว้ เพราะว่าหยังพี่น้องเห็นบ่ เบาลูกปืนแตกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ไถหักไถเนี่ยนะครับแตกครึ่งเลย เห็นไหมพี่น้องขออภัยนะครับหามือดำ แตกกันเลยพี่น้อง ได้เปลี่ยนยกคู่แล้วครับเปลี่ยนซีนพร้อมครับพี่น้อง นะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตในเมื่อ อี พี สองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ